ถ้าอยากเข้ากลุ่มหมอแก้วพารวยยินดีนะคะ capture หน้าจอ คิว อาร์ Code อันนี้แล้ว add มาได้เลย ไม่เสียค่าใช้จ่ายในการเข้ากลุ่มนะคะ เดี๋ยวเราจะเฮงไปด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาเจอกับหมอแก้วแม่นชัวร์กับแนวทางการเสี่ยงโชคประจำวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ คลิปวันนี้มาถือว่าไม่เร็วไม่ช้าเนาะ ก็คือเพิ่งไหว้เจ้าที่เจ้าบ้านเจ้าเรือนเสร็จ ก็เลยรีบมาทำคลิปให้ใครที่รอเลขธูปนะคะ เดี๋ยวรอติดตามกันได้ แต่ไม่ได้ลงในคลิปนี้นะคะ จะเอาไปลงในคลิปของหวยรัฐบาล เดี๋ยวรอติดตามกัน หลังจากลงคลิปนี้ไม่เกินหนึ่งชั่วโมง เดี๋ยวจะลงคลิปหวยรัฐบาลต่อนะจ๊ะ โอเคค่ะ มาดูกันค่ะว่าวันนี้จะต้องซื้อเลขอะไร เลขจากอะไรจะให้โชคให้ลาภบ้าง คนที่เกิดวันจันทร์ไอ้คนที่เกิดวันอาทิตย์ให้ซื้อเลขยานพาหนะ วันนี้คนวันอาทิตย์จะได้โชคได้ลาภ ถ้าจะเสี่ยงหวยมาเลฮานอยนะคะ ก็ลองดูเลขที่ อันนี้ก็ได้เลย นะ อันนี้คือทำกว้างๆสำหรับฮานอยสำหรับมาเลเลยนะคะ แต่ยังไม่ใช่ใบขาวนะ เผื่อที่ใครจะไปซื้อเอาไปตัดเล่นอียงอี ถ้ามันมีนะ หรือเบลเยียมอะไรเงี้ยได้หมดนะคะ อาทิตย์ซื้อยานพาหนะ วันจันทร์ซื้อเลขคนที่อายุน้อยที่สุดในบ้านนะคะ วันนี้คนที่อายุน้อยที่สุดในบ้านจะให้โชคให้ลาภคุณ วันอังคารซื้อเลขคนรักคู่ครอง ถ้าคุณมีแฟนซื้อเลขแฟนหรือมีคนคุยอยู่คุณซื้อเลขคนคุยได้เลย ซื้อเลขแฟนได้เลย เขาจะให้โชคให้ลาภคุณค่ะ แต่ถ้าคุณเป็นสาวโสดหนุ่มโสดให้ซื้อเลขคนที่คุณรู้สึกรักแบบชู้สาวในอดีตก็ได้นะคะ แต่ถ้าในชีวิตไม่เคยรักใครแบบชู้สาวเลย รักใครที่สุดแบบ แบบ แบบเพื่อนแบบพี่แบบน้องก็ได้เช่นกัน วันพุธให้ซื้อเลขญาติผู้ใหญ่ที่คุณนับถือนะคะ ย้ำวันพุธให้ซื้อเลขญาติผู้ใหญ่ที่คุณนับถือที่สุด เราจะได้โชคได้ลาภจากสิ่ง จากญาติผู้ใหญ่ หรือถามเขาก็ได้ว่าเขาชอบเลขอะไร วันพฤหัสให้ซื้อเลขเกี่ยวกับ สิ่งที่เรารู้สึกเป็นเรื่องทุกข์ใจไม่สบายใจกังวลใจอย่างเช่นยอดหนี้ เพื่อนป่วย เพื่อนอายุเท่าไหร่ แม่ไม่สบายแม่อายุเท่าไหร่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เลขที่เราทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจเนาะ วันศุกร์เหมือนหมอแก้วให้ซื้อเลขเกี่ยวกับ การศึกษาจ้ะ วันนี้อย่างเช่นปีจบมาปีพศอะไร รหัสนักเรียนนักศึกษาอะไรนะคะ หรือถ้าตอนนี้ยังเรียนอยู่ เรียนอยู่ปีอะไร เรียนคณะอะไร เลขรหัสนักเรียนนักศึกษาตัวเองอะไร แต่ถ้าจับจบมานานมากแล้วจำไม่ได้ แก้วแนะนำว่าให้ซื้อเลขของคนที่เขายังเรียนอยู่แล้วเราสนิทด้วย เราสนิทกับใครที่สุดซื้อเลขของการเรียนของคนคนนั้นได้เลยนะคะ ส่วนวันเสาร์ให้ซื้อเลขการทำบุญคุณจะได้โชคได้ลาภจากการทำบุญนะคะ การทำบุญใครที่ไม่รู้จะซื้อเลขอะไรไปดูเลขปล่อยปลาเมื่อเช้าในกลุ่มหมอแก้วได้เลยนะจ๊ะ มีเลขลงไว้ให้ ส่วนใครที่อยากจะเข้ากลุ่มหมอแก้วนะคะ แก้วยินดีมากก็แอดไลน์กันมาได้ไม่เสียค่าใช้จ่ายเนาะ วิธีเข้าอยู่ที่ต้นคลิปนะจ๊ะ ที่เมื่อกี้ก่อนเข้าคลิปนี้แก้วขออวยพรให้พวกคุณโชคดี รวยๆเฮงๆ แล้วก็ฝากติดตามแนวทางการเสี่ยงโชคของหวยรัฐบาลด้วยนะ รอก่อนนะไม่เกินหนึ่งชั่วโมงกำลังทำคลิป บ๊ายบายค่ะ